คุณผู้ชมครับ พรุ่งนี้มีงานใหญ่ของคนแวดวงเกษตรกรรมนะครับ อย่างงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ รวบรวมองค์ความรู้นวัตกรรม และเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อการผลิตข้าวอย่างยั่งยืนครับ คุณเกณิกาอุ่นจิตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลนำโดยคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ชวนคนไทยเที่ยวชมงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี 2567 ภายใต้ทีมงานพระบารมีเกริกก้องล่าสู่ผืนชาวนาไทยผสานเกษตรแนวใหม่ชาวนาไทยยั่งยืน เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมทั้งเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อกิจการด้านข้าวและชาวนาของไทย งานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Rice นะครับประกอบด้วยนิทรรศการเทิดพระเกียรติ 10 พันข้าวเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา นวัตกรรมอารักขาข้าวเพื่อสนับสนุนการผลิตข้าวแบบปลอดภัย เทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว นิทรรศการเมล็ดพันธุ์ข้าวไทยสู่ความภูมิใจในพื้นนา นิทรรศการเชื่อมโยงเครือข่ายชาวนาไทยสู่เกษตรสมัยใหม่พัฒนาข้าวไทยอย่างยั่งยืน นิทรรศการเทคโนโลยีดิจิทัลด้านข้าวและชาวนา รวมถึงนิทรรศการการทำนารักโลกรักสิ่งแวดล้อมสู่การผลิตข้าวอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ครับหน่วยงานภาครัฐเอกชนยังนำผลงานนวัตกรรมการเกษตรเพื่อมาถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่ด้านการผลิตข้าวและส่งเสริมพัฒนาชาวนาไทยด้วย งานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ 2567 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 มิถุนายนนี้ตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับ ณ ฮอลล์ 5 ถึง 6 Impact เมืองทองธานีครับ